กราบสวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคนเลยวันนี้ก็มาพบกับช่อง POA นะครับก็วันนี้พี่ก็จะมาสอน ปั่นฟรีคิกนะครับผมก็ดูวิธีตามที่พี่บอกลูกศรพี่ได้เลยนะครับผมก็พี่ทำลูกศรบอกแล้วนะครับผมคือทำตามพี่ได้ใครอยากเก่งขึ้น คือคนที่ยังไม่รู้ว่า ฝึกปั่นฟรีคิกฝึกปั่นยังไงนะฮะดูฮะเขาก็จะมีบอกนะครับผมก็ทำตามเขาได้เลยก็นี้นะฮะ ปัดซ้ายปัดขวาได้นะครับผมเนี่ยมาดูพี่ฮะพี่ก็จะเรียกนักเตะว่าใครมีค่าพลังที่สูงปั่นฟรีคิกนะฮะโอเคก็ไม่มีนะครับผม เนี่ยฮะปัดซ้ายปัดขวาได้นะครับผมพี่บอกเลย ก็ เรียกมุมที่เราจะยิงนะครับผมโอเค นะฮะ ชนคานฮะ นี่นะฮะ ฝึกไว้นะครับผมคือเวลาลูกได้เปรียบนะครับผมพี่บอกเลยลูกปั่นฟรีคิกเนี่ยถ้ามีเมสซี่ พวกเนี้ยเมสซี่เนี่ยปั่นเก่งๆอะอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคมาดูลูกนี้ฮะ ชนคานอีกแล้ว นี่นะฮะ ถ้ามีเมสซี่ก็เข้า 99.9% แน่นอนถ้าเป็นเมสซี่นะครับผม ปั่นข้างซ้ายที่ถนัดนะครับผมโอเค เราก็มาดูนะฮะถ้าเรายิงไกลๆมันจะ ถึงหรือเปล่าว่าจะเข้าไหม ดูฮะพี่จะปั่นไปคลิกให้ดูเหมือนไม่น่าถึงฮะ ติดกำแพงนะครับไม่เป็นไร โอเค แต่ก็ พี่บอกเลยว่า ใครมีเมสซี่หรือตัวปั่นเก่งๆพวก อะไรนะแบ็คแฮมพวกเนี้ยพวกค่าพลังยิงเยอะๆเนมาพวกเนี้ยหรือโดพวกนี้นะครับผมก็จะได้เปรียบการยิงฟรีคิกมากเลยนะครับผม คือนะฮะมาดูลูกนี้ฮะ สายด้วยเรียบร้อยครับผมเข้านะฮะฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมพี่ก็จะมีเทคนิคการ ล็อกบอลหรือ หลอกนะครับผมคือวิธีการหลอกนะครับผมใช้ได้ทุกตัวนะฮะ กองหลังก็ใช้ได้ฮะสเต็ปนี้โกก็ใช้ได้นะฮะกองหน้าใช้ดีเลยนะครับผม โอเค ก็ตอนนี้พี่ก็จะสอนปั่นฟรีคิกก่อนเนาะประมาณนี้ถ้าใครอยากเตะจุดโทษก็มากดตรงนี้เลยกดในกรอบเขตโทษนะครับผมก็จะเป็น เตะจุดโทษนั่นเอง โอเค ก็มาดูเลยครับผม ก็เขาจะมีบอกว่าปัดทางซ้ายปัดทางขวา หรือว่ายิงตรงกลางก็ได้นะฮะแต่พี่ปัดไปทางซ้ายนะฮะ คลิกตามลูกศรที่พี่บอกเลยนะครับผมคือนี่ฮะเวลาฝึกนี้เสร็จแล้วนะฮะพี่ก็จะไปสอนอีกเทคนิคหนึ่งคือ การหลอกนะครับผมเนี่ยนะฮะกด2กดแค่แตะนะครับกดพร้อมกันนะครับผมเนี่ยฮะ นะฮะถ้าทำเป็นแล้วก็เลื่อนลงเลื่อนลงแล้วก็กดพร้อมกันเหมือนที่พี่สอนไปครั้งแรกนะครับผมคือกดพร้อมกันเลื่อนขึ้นจะน้องอยาก เลี้ยงไปทางไหนกดแค่ ลูกศรกดแค่ที่เราปัดขึ้นปัดลงอ่ะเนี่ยประมาณเนี้ย เลื่อนนะฮะ เนี่ยถ้าอยากโยกหลอกแบบนี้ ถ้าโยกหลอกก็กดแค่เนี่ย ดูตามนิ้วพี่ได้เลยนะครับผม แค่ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็เล่นไม่ยากฮะกดพร้อมกันนะครับผม เล่นไม่ยากพี่บอกเลย สเต็ปนี้ ถ้าใครที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าใครที่ยังไม่รู้ก็ พี่บอกเลย เทคนิคนี้ใช้ได้แน่นอนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ด้วย ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อไป โอเค บ๊ายบาย